สวัสดีครับกลับมาพบกับความรู้ดีๆทางด้านการวางแผนการเงินกับผม MissionBanker ช่วงนี้นะครับก็ถือเป็นโค้งสุดท้ายของการวางแผนภาษีกันแล้วนะครับ แต่ว่าหลายคนนะครับอาจจะยังไม่รู้ว่าควรจะวางแผนภาษียังไงดี ควรจะเลือกใช้สิทธิ์ลดหย่อนยังไงดี และควรจะเลือกใช้เท่าไหร่ดีนะครับ ผมจึงได้จัดทำนะครับเป็นซีรีส์ชุดการวางแผนภาษีขึ้นมานะครับซีรีส์ที่ชื่อว่าวางแผนภาษีเรื่องง่าย ใครๆก็ทำได้แม้ไม่จบการเงิน ในซีรีส์ชุดนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับภาษีตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนสามารถวางแผนภาษีได้ด้วยตนเอง โดยจะแบ่งเป็นทั้งหมด เจ็ด ตอน เจ็ด อี พี ในวันนี้นะครับก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่ง ตอนแรก นั่นก็คือเราจะต้องมาทำความรู้จักกับพื้นฐานของภาษี อี พี ที่หนึ่งเนี่ยครับก็จะชื่อตอนว่ามารู้จักโครงสร้างภาษีของประเทศไทยกัน ตามจริงแล้วนะครับโครงสร้างภาษีของประเทศไทยก็ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนนะครับ มีตัวแปรที่ส่งผลต่อการเสียภาษีของเราเนี่ยเพียงแค่ สี่ ตัวแปรเท่านั้นนะครับ โครงสร้างในการเสียภาษีเนี่ยจะเกิดจากรายได้ของเราเอาไปหักค่าใช้จ่าย และหลังจากนั้นนะครับก็เอาไปหักลดหย่อน เหลือเท่าไหร่เป็นรายได้สุทธิ เราก็จะเอาไปคิดภาษีตามขั้นบันไดนะครับ ห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากรูปนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราต้องการจะเสียภาษีให้ถูกลง รายได้สุทธิเราก็จะต้องทำให้น้อยลง เพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่ สาม ทางเลือกที่เราสามารถทำได้นะครับ ทางเลือกที่หนึ่งก็คือว่าลดรายได้ ซึ่งวิธีนี้คงไม่มีใครอยากทำ เพราะว่าในแต่ละปีนะครับเราทุกคนก็อยากจะมีรายได้ที่เติบโตแล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นในส่วนของรายได้สิ่งที่เราจะสามารถทำได้นะครับ ในกรณีที่เรามีรายได้จากหลายช่องทางนะครับ ตอนยื่นภาษีเราก็พยายามยื่นยื่นรายได้ให้ถูกประเภท เพื่อที่ว่าจะได้เสียภาษีให้ถูกลง ข้อที่สองก็คือการเพิ่มค่าใช้จ่ายให้สูงขึ้น เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าทุกคนอยากทำนะครับ แต่ว่าก็ต้องเสียใจด้วยนะครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายถูกกำหนดแล้วก็ถูกฟิกซ์มาโดยกรมสรรพากรอย่างชัดเจนแล้วนะครับ ว่ารายได้แต่ละประเภทจะสามารถหักค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตัวแปรที่สองเราอาจจะไม่สามารถทำอะไรกับมันได้มากนัก ข้อที่สามนะครับ ก็คือการใช้สิทธิ์ลดหย่อนให้สูงขึ้น เป็นสิ่งที่เราสามารถบริหารจัดการกับมันได้มากที่สุด ซึ่งใน อี พี ต่อๆไปนะครับ ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับสามพระเอกยอดฮิตในการลดหย่อนภาษีอย่าง เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วก็ Insurance กัน ต่อมานะครับ ผมก็จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับทั้งสามตัวแปรสำคัญกันให้มากยิ่งขึ้น ก็คือรายได้ค่าใช้จ่ายแล้วก็ตัวลดหย่อนนะครับ ในส่วนของรายได้ก็จะถูกแบ่งออกเป็น แปด ประเภทด้วยกัน ตามแหล่งที่มาแล้วก็ลักษณะของรายได้นะครับ ซึ่งเราก็จะนิยมเรียกกันว่า สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง วงเล็บสอง นะครับ ไปจนถึง สี่สิบ วงเล็บแปด สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง นะครับ ก็คือกลุ่มคนที่มีรายได้นะครับ จากการถูกจ้างงานนะครับ อย่างเช่นพนักงานบริษัทข้าราชการ ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในระบบในการเสียภาษีที่มากที่สุด สี่สิบ วงเล็บสอง ก็คือจะเป็นรายได้จากการ รับจ้างนะครับจากค่าคอมมิชชั่นต่างๆ อาทิเช่นฟรีแลนซ์ตัวแทนประกันชีวิต ตัวแทนขายตรง สี่สิบ วงเล็บสามนะครับก็คือคนที่มีรายได้จากค่าลิขสิทธิ์นะครับอย่างเช่นคนที่เขียนเพลงคนที่เขียนหนังสือ สี่สิบ วงเล็บสี่ก็คือคนที่มีรายได้จากเงินปันผลนะครับจากการลงทุนเช่นจากการลงทุนในหุ้น สี่สิบ วงเล็บห้าก็คือรายได้จากค่าเช่าอย่างเช่นค่าเช่าบ้านค่าเช่าคอนโด สี่สิบ วงเล็บหกก็คือคนที่เป็นกลุ่มวิชาชีพเฉพาะนะครับก็จะมีทั้งหมดหกอาชีพด้วยกันประกอบไปด้วยหมอทนายนักบัญชีวิศวกรสถาปนิกและนักวิจิตรศิลป์ สี่สิบ วงเล็บเจ็ดนะครับก็จะเป็นรายได้จากการรับเหมาก่อสร้างซึ่งจะต้องรับเหมาทั้งค่าแรงนะครับแล้วก็รับเหมาทั้งการซื้อของด้วย สุดท้ายก็คือจะเป็น สี่สิบ วงเล็บแปดนะครับก็คือจะเป็นกลุ่มอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากเจ็ดข้อที่ผ่านมาอาทิเช่นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ยูทูบเบอร์ หรือว่าคนหาบเร่แผงลอยนะครับที่ขายของตามตึกตามออฟฟิศต่างๆลำดับต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของค่าใช้จ่ายกันต่อ ก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สรรพากรกำหนดไว้อย่างชัดเจนแล้วว่า แต่ละรายได้เนี่ยเราจะสามารถหักค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่ ในส่วนของ สี่สิบ วงเล็บหนึ่งและ สี่สิบ วงเล็บสองนะครับจะอยู่รวมกันในข้อเดียวเราจะสามารถเลือกหักค่าใช้จ่ายได้สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี สี่สิบ วงเล็บสามก็เช่นกันนะครับสามารถหักค่าใช้จ่ายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทเช่นกันส่วน สี่สิบ วงเล็บสี่เราจะไม่สามารถหักค่าใช้จ่ายได้ สี่สิบ วงเล็บห้าจะหักค่าใช้จ่ายได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่เกิน หนึ่งแสน บาท สี่สิบ วงเล็บหกนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่หนึ่งก็คือจะสามารถหักค่าใช้จ่ายได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับสำหรับทนายวิศวกรนักบัญชีสถาปนิกหรือว่านักวิจิตรศิลป์แต่ว่าในส่วนของแพทย์นะครับจะสามารถหักค่าใช้จ่ายได้สูงขึ้นก็คือสามารถหักค่าใช้จ่ายได้ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ สี่สิบ วงเล็บเจ็ดนะครับเราจะสามารถเลือกหักค่าใช้จ่ายได้สองวิธี วิธีที่หนึ่งก็คือหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ หรือว่าเราจะเลือกหักแบบตามจริงก็ได้เช่นเดียวกับ สี่สิบ วงเล็บแปดนะครับเราจะสามารถเลือกหักได้สองวิธีเช่นกันวิธีที่หนึ่งก็คือหักแบบเหมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือวิธีที่สองก็คือเลือกหักแบบตามจริงซึ่งการเลือกหักแบบตามจริงนะครับเราจะต้องมีบิลมีใบเสร็จต่างๆนะครับในการที่ไปยืนยันกับสรรพากรว่าต้นทุนที่แท้จริงของเราคือเท่านี้นะครับ และสุดท้ายนะครับเรามาดูกันที่ค่าลดหย่อนซึ่งอันนี้นะครับผมขอแชร์จากเพจ Tax ปักนอมนะครับซึ่งเขาทำสรุปไว้ดีมากๆเลยนะครับก็จะแบ่งเป็นตามหัวข้อต่างๆนะครับเรามาดูกันที่หัวข้อแรกเลยนะครับก็คือภาระติดตัวของพวกเรานะครับซึ่งสิ่งที่ทุกคนมีเหมือนกันหมดเลยนะครับก็คือลดหย่อนส่วนตัวเราจะสามารถหักค่าลดหย่อนส่วนตัวได้ หกหมื่น บาทส่วนอีกห้าข้อที่เหลือนะครับแต่ละคนก็มีมากน้อยต่างกันไปก็คือสำหรับคนที่มีคู่สมรสที่มีรายได้ไม่เกินปีละ สามหมื่น บาทสามารถหักค่าลดหย่อนได้อีกปีละ หกหมื่น บาท แล้วก็คนที่มีลูกนะครับสามารถเอาลูกมาหักเป็นค่าลดหย่อนได้อีกคนละ สามหมื่น บาทโดยที่ไม่จำกัดจำนวนลูกนะครับ สำหรับคนที่ตั้งท้องนะครับกำลังจะฝากครรภ์หรือว่ากำลังจะคลอดบุตรนะครับสามารถหักค่าลดหย่อนได้อีกสูงสุด หกหมื่น บาท และคนที่ดูแลพ่อแม่อยู่นะครับ สามารถหักค่าลดหย่อนของพ่อแม่ได้อีกคนละ สามหมื่น บาท แต่ว่ามีเงื่อนไขเพิ่มเติมก็คือว่าพ่อและแม่ของเรานะครับจะต้องมีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป และต้องมีรายได้ไม่เกินปีละ สามหมื่น บาท และสุดท้ายนะครับก็คือสำหรับคนที่ดูแลผู้พิการหรือว่าผู้ที่ทุพพลภาพนะครับ สามารถเอามาหักค่าลดหย่อนได้อีกสูงสุดปีละ หกหมื่น บาท อันดับต่อมานะครับก็คือจะเป็นในเรื่องของการออมนะครับ เพราะว่ารัฐบาลอยากจะส่งเสริมให้เราออมนะครับ ก็เลยสามารถเอามาหักลดหย่อนภาษีได้ ซึ่งหลักๆก็จะเกี่ยวข้องกับการออมผ่านประกัน และก็การลงทุนนะครับสำหรับประกันสังคมเทียบตามจริงแล้วในปีปกตินะครับ จะสามารถหักค่าลดหย่อนได้สูงสุด เก้าพัน บาท แต่เนื่องจากปีที่ผ่านมาปีนี้นะครับเป็นปีที่มีโควิด ก็เลยหักได้ หกพันสองร้อยยี่สิบห้า บาท และสำหรับประกันชีวิตแล้วก็ประกันสุขภาพนะครับ ประกันสุขภาพได้ สองหมื่นห้าพัน บาท ประกันชีวิตก็ได้ หนึ่งแสน บาท แต่ว่าทั้งสองตัวรวมกันนะครับ จะอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท สำหรับคนที่ทำประกันสุขภาพให้กับพ่อแม่นะครับ ก็สามารถเอามาหักค่าลดหย่อนได้อีกสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต่อมานะครับก็ยังอยู่ในเรื่องของการทำประกันแล้วก็เป็นการลงทุนนะครับ ก็คือจะมีประกันแบบบำนาญนะครับ เราสามารถใช้สิทธิ์ได้สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้ แล้วก็ไม่เกินปีละ สองแสน บาท Provident Fund กบข สงเคราะห์ครูนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้ไม่เกินปีละ ห้าแสน บาท อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ จากเดิมที่เมื่อก่อนได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้นะครับ ปีนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ แล้วก็ไม่เกินปีละ ห้าแสน บาท กอช นะครับ ปีละ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท และสุดท้ายนะครับ ก็คือ เอส เอส เอฟ ได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ ไม่เกินปีละ สองแสน บาท แล้วก็ทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ประกันแบบบำนาญลงมานะครับ รวมกันไม่เกินปีละ ห้าแสน บาท ในฝั่งขวามือนะครับ ก็แต่ละปีก็จะมีไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าปีที่มีค่อนข้างแน่นอนไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือมีดอกเบี้ยบ้านนะครับ เราสามารถใช้สิทธิ์เอามาลดหย่อนได้สูงสุด หนึ่งแสน บาท แล้วก็การบริจาคนะครับ ก็ได้ทั้งแบบ หนึ่ง เท่า แล้วก็แบบ สอง เท่า ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อหาของ อี พี ที่หนึ่งนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ทำความรู้จักแล้วก็เข้าใจของโครงสร้างภาษีของประเทศไทยกันมากยิ่งขึ้นนะครับ ใน อี พี ต่อไปนะครับ อี พี ที่สอง ผมก็จะพาทุกคนนะครับมาลองคิดคำนวณภาษีด้วยตัวเองกัน แล้วพบกันใน อี พี ที่สอง สวัสดีครับ